สวัสดีครับ นี่คือโครงการพัฒนาช่องทางการตลาด u market ผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นเพื่อขยายตลาดภูมิปัญญานะครับ ซึ่งผมยันยงวรกรทองแย้มอาจารย์ประจำสาขาวิชานิเทศศาสตร์นะครับ เป็นผู้ดำเนินโครงการร่วมกับคณาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการครับ จุดเริ่มต้นของโครงการเนี่ยของเราจะเป็นโครงการปลายน้ำครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราเนี่ยได้มีการลงพื้นที่นะครับ ดึงเอาอัตลักษณ์ของชุมชนและมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ อย่างมีเอกลักษณ์ในพื้นที่ทั้งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดสุโขทัย ทั้งนี้นะครับตัวผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้นออกมาเป็นชิ้นงานภายใต้มาตรฐานของงานวิชาการ คือมีงานวิชาการรองรับ มีงานวิจัยที่นำไปพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ว่าเมื่อผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วมีแพคเกจจิ้งที่สวยงาม และมี product ที่สามารถ พร้อมจะจัดจำหน่ายได้แล้วเนี่ยยังไม่สามารถจัดจำหน่ายได้ง่าย จึงต้องมีโครงการของเราซึ่งเป็นโครงการปลายน้ำนะครับ ที่พัฒนาช่องทางการตลาดนะครับ หลังจากที่ได้มีการพัฒนาช่องทางการตลาดแล้วนะครับ ก็ได้มีการแก้ไขจุดบอดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอบรมให้มีการผลิตสื่อกับชุมชนนะครับ รวมทั้งการเอาผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยมาสร้างฐานเป็นต้นแบบ 24 ผลิตภัณฑ์ในการพัฒนาต้นแบบของสื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ตลอดจนแม้กระทั่งเว็บไซต์ และการจัดบูธสินค้าออนไลน์ เพื่อนำสินค้าของเราเนี่ยไปใช้ในการจัดจำหน่ายในลำดับต่อไป ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นที่น่าพอใจ เดี๋ยวรายละเอียดจะกล่าวดังต่อไปนี้ครับ ครับผมสำหรับกิจกรรมที่ 1 ของเรานะครับ เป็นกิจกรรมอบรมทีมงานเพื่อจัดจำหน่ายสินค้า ภายใต้โครงการขยายช่องทาง u market ของเรานะครับ ซึ่งในโครงการของเรานี้นะครับได้ใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่าพิบูลมาร์เก็ตครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับเราได้มีการจัดทำ กิจกรรมสำหรับการฝึกอบรมทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว beta ในการเข้าไปใช้โครงสร้างของกิจกรรมนะครับ ซึ่งตัวผู้เข้าอบรมเนี่ยจะได้ทำการ pre-test นะครับว่าระเบียบรายละเอียดโครงสร้างเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ รวมทั้งมีการอบรมเรื่องของการใช้สื่อ การทำสื่อในการเตรียมตัวในการไปพบชุมชนในการเอาข้อมูลมาเพื่อจัดหมวดหมู่นะครับ แล้วก็ผลิตออกมาเป็นสื่อสำหรับในการพัฒนาต่อไป หลังจากที่เราจัดทำการอบรมแล้ว แม้จะเป็นการอบรมออนไลน์ก็ตาม เราได้มีการทำระบบ post test ครับ ก็คือก่อนอบรมเราได้มีการ test ก่อนว่าเขามีความเข้าใจในโครงการ U Market นี้อย่างไรบ้าง มีการเข้าใจระบบของพิบูลมาร์เก็ตอย่างไรบ้าง และหลังจากที่อบรมไปแล้วครับ เราได้มีการทำ post test อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง post test นี้นะครับ ได้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจและมีประสิทธิภาพครับ เพราะว่า มีคะแนนช่วงก่อนและช่วงหลังเนี่ยแสดงผลออกมาแล้วทำให้พบว่านะครับโครงการของเราเนี่ยอบรมทีมงานเพื่อเป็นทีมงานสำหรับไปจัดจำหน่ายสินค้าและทีมงานในการลงพื้นที่ชุมชนนั้น ซึ่งจะต่อยอดไปยังโครงการต่อไปของอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ได้ทำร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมดร.ภัสกร ลิวิสิตพัฒนา จากสาขาวิชาการตลาด คณะวิทยาการจัดการนะครับ การที่เราลงพื้นที่ศึกษาความต้องการ นะครับของผู้บริโภคเนี่ยทำให้เราพบว่านะครับสิ่งที่ผู้บริโภคทั้งสองจังหวัดเองเนี่ยที่ต้องการซื้อกินซื้อใช้เลยนะครับ ก็จะมี อันดับแรกเลยคือเรื่องอาหาร นะครับ อันดับที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย อันดับที่3ก็เป็นพวกของใช้ของประดับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผู้บริโภคเนี่ยให้การสนับสนุน90%เลยนะครับ จากที่เราสรุปผลวิจัยมา และนอกจากนี้นะครับก็ยังพบอีกว่าปัจจัยที่ผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้า อันดับแรกคือคุณภาพนะครับ อันดับที่2คือเรื่องราคานะครับ อันดับที่3คือประโยชน์ที่ได้จากการใช้ สิ่งนี้เองนะครับจะนำมาใช้ในการพัฒนาสื่อ แล้วก็รูปแบบทางการตลาดนะครับ ที่เราจะนำไปจัดจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ ฉะนั้นจากการเก็บข้อมูลวิจัยทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็นำมาประชุมทีมนะครับ ทีมทางด้านพัฒนาสื่อกับทีมทางด้านพัฒนาช่องทางการตลาดออนไลน์นะครับ อาจารย์อีกท่านก็ได้นำผลตรงนี้นะครับ ไปพัฒนาสื่อต่างๆ เพื่อเอามาใช้บนระบบนะครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์
สำหรับการลงพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการสำรวจวิจัยนะครับ เราก็ได้นำข้อมูลวิจัยที่ทางทีมงานลงพื้นที่นั้นกลับมาคืนสู่เราครับ แล้วเราก็ได้นำข้อมูลดังกล่าวนั้นว่า ชุมชนนั้นมีการชื่นชอบอะไรอย่างไรแบบไหนในการสำรวจตลาดมาทำสื่อครับ ซึ่งสื่อที่เราทำออกมาเนี่ยได้มีการวิเคราะห์ก่อนแล้วว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะที่จะทำสื่อแบบใดนะครับ แล้วก็ได้มีการทำสื่อออกมาในลักษณะที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเชิงข้อมูล story ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เราก็มีการถอดอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะครับ โดยใช้ทีมงานที่ไปอบรมเนี่ยแหละมาทำการพัฒนาสื่อด้วย รวมทั้งโปสเตอร์ และแม้กระทั่งเอาไปเชื่อมโยงกับการทำเว็บไซต์ฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งตัวเว็บไซต์ฐานข้อมูลพิบูลมาร์เก็ตของเรานี้นะครับ มีระบบการซื้อขายได้เหมือนกับแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าออนไลน์ สามารถตรวจสอบในเรื่องของยอดซื้อขาย สามารถบริหารจัดการสต็อก สามารถเปิดร้านค้า สามารถคลิกเพื่อ track GPS ไปยังชุมชน รวมทั้งมีข้อมูลเบอร์โทรติดต่อทั้งหมดของต้นตอผลิตภัณฑ์ได้นะครับ รวมทั้งมีระบบในการตรวจสอบยอดเงินในการโอนการอัปโหลดสลิปต่างๆ นานา ซึ่งในเว็บไซต์นี้นั้นมีรายละเอียดของคลิปวิดีโอภาพและรายละเอียดทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้ว รวมทั้งนะครับเราได้มีการจัดทำบูธนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการลงพื้นที่เพื่อนำสื่อของเราเนี่ยไปจัดจำหน่ายสินค้าไปทดลองตลาดนะครับว่ามีความสนใจในเรื่องของระบบการซื้อขายออนไลน์ช่องทางในการ จัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์นี้มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่ง คลิปทั้งหมดเนี่ยเราทำออกมาเนี่ยก็มีความสวยงามแล้วก็มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพนะครับ รวมทั้งได้มีการบูรณาการกับนักศึกษานะครับ ที่สามารถทำสื่อออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยสำหรับนะครับตัวการลงพื้นที่จัดจำหน่ายสินค้านั้นเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปพบกับอาจารย์อีกท่านครับ
เราก็มีดำเนินกิจกรรมก็จะเกี่ยวกับเรื่องการนำช่องทางทางการตลาดเนี่ยออกไปประชาสัมพันธ์ เพื่อ ให้ประชาชนได้รับทราบว่าช่องทาง u market ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง จากการที่เราออกบูธประชาสัมพันธ์เนี่ย ทำให้เราพบว่าประเด็นที่สาธารณะให้ความสนใจคือ1นะครับ ในช่องทางนี้เองเนี่ยนะครับสามารถเอาสินค้าจากภายนอกเข้ามาขายผ่านระบบนี้ได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพัฒนาต่อยอดในอนาคตนะครับ ประเด็นที่2นะครับ เรื่องสินค้าที่นอกเหนือจากสินค้าที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะครับ 24 ชนิดที่เราได้นำมาลงในระบบเนี่ยก็จะมีสินค้าประเภทที่ประชาชนให้ความสนใจอย่างเช่น สินค้าพวกอาหารสด อันนี้ภายใต้มหาวิทยาลัยเองก็มีนะครับการดำเนินงาน นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำพวกพืชผักนะครับ โดยเฉพาะคณะเกษตร อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจะต้องนำมาหารืออีกนะครับ อีกหนึ่งวาระสำคัญ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตมาก เพราะยิ่งอยู่ในช่วงกระแสโควิดนะครับ แล้วก็ยุคออนไลน์ที่กำลังเติบโตเนี่ย ทุกคนนะครับก็จะถามว่าสามารถเอาสินค้าที่มีอยู่ในช่องทาง u market เนี่ย ไปขายได้หรือไม่แล้วได้กำไร ไอ้ตรงนี้บอกได้เลยนะครับ ทางเราจะนำนะครับ ประเด็นทั้ง3เนี่ยมาใช้ในการนะครับพิจารณาและพัฒนาต่อในอนาคต ฉะนั้น จากที่เราทำทั้งหมดเองเนี่ยนะครับทั้ง2กิจกรรมเนี่ยนะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆที่ในทีมงานที่ได้ไปร่วมพัฒนากันมานะครับ ประเด็นนี้เองเรามุ่งเน้นที่อยากจะแก้ปัญหานะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการนะครับชุมชนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงตลาดเข้าถึงผู้บริโภค ไม่สามารถที่จะขายในวงกว้างได้ ทางเราเองเลยพัฒนาระบบช่องทางทางการตลาด U Market นะครับเข้ามาสนับสนุนเพื่อแก้ปัญหาในการขายในการเข้าถึงตลาด ตลอดจนการมาเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนทั้งสองจังหวัดนี้ ยังไงนะครับผมขอฝาก U Market นะครับไว้กับทุกท่านด้วย เข้ามาลงทะเบียนทดลองใช้ได้นะครับ และที่สำคัญช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอาละครับและนี่ก็คือโครงการของเรานะครับ โครงการพัฒนาช่องทางการตลาด U Market ผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นเพื่อขยายตลาดภูมิปัญญานะครับ จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ของการผลิต สินค้าออกมาไปจนกระทั่งการอบรม หรือแม้กระทั่งการพัฒนาสื่อ รวมไปถึงการจัดจำหน่ายสินค้าโดยการออกบูธทั้งออนไลน์และออฟไลน์ของเรานั้น ได้มีการบูรณาการออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับ ซึ่งสิ่งที่นำเสนอออกมานี้จะทำให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรานั้นมีการยกระดับแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรามีเอกลักษณ์และมีอัตลักษณ์ที่สามารถยกระดับขึ้นมาเพื่อจัดจำหน่ายอยู่ในตลาดได้ เพียงแต่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเรานี่แหละครับ ที่เป็นผู้ช่วยกันพัฒนาต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสำหรับการจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนให้มีมาตรฐาน และนี่แหละครับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราได้มีการยกระดับขึ้นมาเพื่อให้สินค้าชุมชนของเราเนี่ยไปสู่ตลาดในระดับสากลได้ครับ